ข้างที่ปกติเนี่ยจะไขว้มาได้ในลักษณะนี้แต่ข้างที่ผิดปกติ อาจจะไขว้ได้แค่นี้หรือแม้กระทั่งอาจจะได้แค่นี้เองกล้ามเนื้อทางด้านหน้าจะมีกล้ามเนื้อหลายมัดอยู่เหมือนกันนะครับแขนขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆกด ที่กระดูกหัวไหล่ไปทางด้านหน้าดัดจากด้านหลังไปด้านหน้า ในคนไข้ที่มีปัญหาปวดหัวไหล่ไหล่ติดนะครับที่ยกแขนแล้วไม่สุดเนาะไม่ว่าจะเป็นการยกในลักษณะนี้ ได้แค่นี้แล้วมีอาการปวดไหล่หรือว่าให้ยกขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยก็ไม่สามารถจะยกได้เทียบเท่ากับแขนอีกข้างหนึ่งในลักษณะนี้นะครับเราเรียกอาการนี้ว่าไหล่ติดเราจะให้คนไข้เทสโดยการให้คนไข้เอามือไขว้หลังข้างที่ปกติเนี่ยลองเอามือไขว้หลังนะครับ ข้างที่ปกติเนี่ยจะไขว้มาได้ในลักษณะนี้แต่ข้างที่ผิดปกติ อาจจะไขว้ได้แค่นี้หรือแม้กระทั่งอาจจะได้แค่นี้เองเดี๋ยวมาสอนวิธีการนวดจัดกระดูกที่บริเวณหัวไหล่เพื่อลดอาการปวดในคนไข้ไหล่ติดกันครับให้คนไข้นอนคว่ำนะครับ เราจะเริ่มจากการนวดคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบักหลังก่อนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี oil นะครับในการนวดเนาะเราจะใช้ oil หรือว่าน้ำมันนวดทั่วๆไปเป็น baby oil ก็ได้หรือน้ำมันงาก็ได้แล้วแต่เลยนะจะเป็นครีมนวดก็ได้นะครับเราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อทางด้านคอบ่าแล้วก็รอบๆสะบักทางด้านหลังแล้วเดี๋ยวจะไปนวดข้างหน้านะครับ ในการรักษากายภาพบำบัดจะมีเครื่องมือในการทำกายภาพบำบัดไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์การกระตุ้นไฟฟ้าหรือการวางแผ่นร้อนเพื่อจะทำให้อาการปวดที่บริเวณไหล่หรือว่าการอักเสบที่บริเวณไหล่เนี่ย ดีขึ้นนะครับการใช้อัลตราซาวด์จะทำให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณไหล่ แล้วก็การอักเสบที่บริเวณ กล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นตรงนั้นมันหายเร็วขึ้น การกระตุ้นด้วยไฟฟ้าจะทำให้อาการปวดที่บริเวณไหล่ ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นการนวดคลายกล้ามเนื้อตรงบ่าก่อนเนาะ ส่วนระยะแรกในการดัดเนี่ยเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าองศาการเคลื่อนไหวของคนไข้เนี่ยจะยกได้สุดถ้าเผื่อคนไข้ยังยกแขนได้ไม่สุดเนี่ยเราก็ยังต้องนวดแล้วก็ดัดไปเรื่อยๆจนกว่าไหล่จะยกได้ไม่งั้นคนไข้พอกลับไปใช้งานก็จะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นได้นะครับต่อไปนะครับเราจะอยู่ทางด้านนี้ของคนไข้แล้วก็ใช้ดูตรงบริเวณกล้ามเนื้อที่บริเวณสะบักไปจนถึงแขนนะ ฮะ ถ้าคนไข้สามารถที่จะวางแขนได้ก็ดีเลยนะฮะหรือว่าถ้าปล่อยไม่ได้ก็ปล่อยแขนลงข้างเตียงในลักษณะนี้ ทำ soft tissue release ไปก่อนแล้วค่อยลงไปถึงกล้ามเนื้อนะครับ ในครั้งหลังๆทำสักประมาณ10 ครั้งนะ โอเคทีนี้ในส่วนของลำตัวเนี่ยมันจะมีกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่ไปจับที่บริเวณหัวไหล่เราก็ต้องคลายกล้ามเนื้อเขาด้วยนะครับ แฟเชียก่อนแล้วค่อยเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ต่อนะครับทีนี้เราก็จะให้คนไข้วางแขน ข้างในแล้วก็ ลิงก์ไปตามเส้น ที่ลงไปถึงแขนด้วยนะครับในลักษณะนี้ เส้นก็จะมีอยู่ประมาณ3เส้นนะ ตรงกลางด้านในด้านนอกนะครับตรงกลางก่อน ไปจนถึงปลายมือเลยนะครับ เสร็จแล้วด้านใน การทำ fascia release จะทำให้เวลาเรายกแขนกล้ามเนื้อจะไม่รั้งมากเกินไปทำให้เรายกได้เยอะขึ้นแต่ต้องทำควบคู่กับการดัดที่บริเวณหัวไหล่ด้วยอาการถึงจะดีขึ้นนะครับ ในการดัดแต่ละครั้งคนไข้อาจจะเจ็บได้แล้วก็ต้องใช้เครื่องกายภาพบำบัดช่วยเพื่อลดอาการอักเสบเราอาจจะต้องวางประคบน้ำแข็งหลังจากการดัดด้วยนะครับแล้วก็เส้นทางด้านนอกอาจจะให้คนไข้บิดแขนในลักษณะนี้นิดนึง ถ้าบิดได้นะแต่ถ้าบิดไม่ได้ก็เดี๋ยวไปทำด้านหน้าแทน ประมาณนี้สำหรับการคลายกล้ามเนื้อนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการดัดกระดูกหัวไหล่ทางด้านหลัง โดยการจับ แขนขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆกด ที่กระดูกหัวไหล่ไปทางด้านหน้าดัดจากด้านหลังไปด้านหน้า10 ครั้งเป็น1เซตประมาณ60 ครั้ง ก็ประมาณ6เซตนะครับ ให้ทำทีละ10 พัก10 พักแล้วก็ฟิลกล้ามเนื้อคนไข้ด้วยนะครับ ว่ามีการเกร็งไหมหรือว่า feel ที่บริเวณข้อต่อของไหล่ด้วย ว่ามีการเจ็บอะไรไหมการเคลื่อนไหวเป็นยังไงข้อติดตรงไหน โอเค ทีนี้มาทางด้านหน้าบ้างนะครับเราจะทำการคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณด้านหน้าเราจะเริ่มจากกล้ามเนื้อทางหน้าอกก่อนจริงๆถ้าเป็นคอร์สสอนที่ลึกๆเนี่ยเราต้องสอนนวดตั้งแต่ต้นคอลงมาร่วมด้วยเพราะว่าในบางกรณีคนที่ปวดไหล่เป็นเวลานานเนี่ยกล้ามเนื้อต้นคอจะเกร็งไปหมดเลยนะครับแล้วไหล่ก็จะห่อ พวกนี้เส้นเดียวกันก็จะตึงไปหมดนะ โอเคนะ กล้ามเนื้อทางด้านหน้าจะมีกล้ามเนื้อหลายมัดอยู่เหมือนกันนะครับรวมไปถึงกล้ามเนื้อที่บริเวณแขนที่ลงมาจับที่บริเวณหัวไหล่หรือว่าตรงบริเวณสะบักร่วมด้วย นะตอนนี้เราจะคลายกล้ามเนื้อทางด้านหน้า เป็น pectoralis นะครับ ทีนี้พอเราคลายเสร็จถ้าเป็นผู้หญิงเราก็อาจจะกดแค่ตรงนี้แล้วก็ขยับที่แขนเอาเบาๆ ให้กล้ามเนื้อกลิ้งไปกลิ้งมานะครับถามว่าทำ fascia release ได้ไหมได้นะครับ แต่ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป เสร็จแล้วเราจะยกให้สูงขึ้นนิดนึงเพื่อจะคลายกล้ามเนื้อส่วนล่างที่เป็น กล้ามเนื้อ pectoralis minor อีกมัดหนึ่งนะครับก็กดลูบเข้าไป ประมาณ10ครั้งก็โอเคใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้าใครฟิลกล้ามเนื้อแล้วมันยังตึงยังแข็งเราอาจจะทำมากกว่านั้นก็ได้ สัก 30-40 ครั้งแล้วแต่ ว่า จะให้ต้องการแบบไหน ทีนี้นะครับเราก็จะมาคลายกล้ามเนื้อทางด้านหน้า บริเวณต้นแขนกันบ้างวิธีการเหมือนเดิมครับ3เส้น เส้นแรกตรงกลาง ไปที่ fascia ก่อนแล้วเราค่อย ทำที่บริเวณกล้ามเนื้อนะครับก็คือลงแค่เบาๆก่อน พอมันเริ่มคลายเราก็ลงลึกขึ้น แล้วก็ลึกขึ้นจนไปถึงกระดูกถึงเอ็นเลยนะ ถามว่าเราจะกดคลึงได้ไหมถ้าเราเจอบริเวณที่มีอาการปวดเราจะเน้นจุดนั้นเป็นพิเศษได้ นะครับแล้วก็ทางด้านใน ผมทำเป็นตัวอย่างลายให้ดูก็เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ โอเค ด้านนี้ สำหรับคนไข้ไหล่ติดเวลารักษาเสร็จอาจจะต้องติดเทปเพื่อช่วยอาการไหล่อักเสบก่อนก็จะสามารถทำให้อาการปวดไหล่มันน้อยลงได้นะครับแล้วก็คนไข้ควรจะออกกำลังกาย บริหารไม่ให้ไหล่ติดที่บ้านด้วยควรจะทำทั้งเช้าทั้งเย็นยิ่งทำเยอะยิ่งดี ดัดแล้วมันเจ็บนิดนึงแต่ถ้าทนได้ก็จะดีครับแต่ถ้าทนไม่ไหวก็ค่อยๆทำเอาเท่าที่ไหว ต่อนะครับทีนี้เรามาดูที่บริเวณกระดูกหัวไหล่กันบ้างนะทางด้านหน้าเราจะกดกระดูกหัวไหล่ตรงๆก่อนเนาะ กดไปเหมือนเดิมครับ10 ครั้งเป็น1เซต ทำประมาณสัก 60-70 เซตแล้วแต่ว่าความตึงความแข็งของ หัวไหล่มันเป็นยังไง นี่ตรงๆนะต่อมาตั้งศอกขึ้นแล้วกด พร้อมกับขยับที่หัวไหล่เบาๆในลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับ การจัดกระดูกหัวไหล่จริงๆจะมีหลายท่ามากกว่านี้การนวดก็จะมีอีกหลากหลายมากกว่านี้ ขึ้นกับว่าเราต้องการดัดหรือว่านวดบริเวณไหนถ้าเราตรวจร่างกายและตรวจประเมินแล้วเนี่ยทราบว่าบริเวณที่ติดมันบริเวณไหนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนนวดคลายกล้ามเนื้อและจัดกระดูกที่บริเวณหัวไหล่เป็นแบบการสอนแบบคร่าวๆนะครับใครที่สนใจสามารถถามเข้ามาได้ใน inbox เพราะว่าเราทำคลิปสอนแบบละเอียดไว้ให้แล้วส่วนท่านใดที่มีปัญหาอยากจะรักษาอาการปวดไหล่ด้วยกายภาพบำบัดแบบจัดกระดูกหรือว่าคลายกล้ามเนื้อแบบที่เราสอนเนี่ยก็สามารถจะติดต่อมาได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาของเราได้นะครับที่เบอร์ 085-369-9977 ครับ 085-369-9977 เดี๋ยววันหลังอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากให้สอนคลิปอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ข้างใต้คอมเมนต์หรือว่าเข้ามาใน inbox แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสั้นๆไว้ให้ดูนะครับแล้วพบกันครับ